ตลาดเช้านะคะ เพื่อนๆมาตลาดเช้ากันตลาดเช้าสูงเนินนี่ร้านไก่กาแฟค่ะ ไก่กาแฟ ผู้คนในตลาดเพียบเลยแม่ค้าสวยมาก <laughs> เสื้อผ้ามีเดี๋ยวนี้เรามากินก๋วยจั๊บรอก๋วยจั๊บอยู่ เรารอก๋วยจั๊บอยู่แม่ค้าก็สวยๆทุกคนเลยจ้ะ ว่า
สั่งให้อีกใส่ถุงเพราะว่าจะเอาไปฝากไอ้แดง
อ๋อ นี่ค่ะนี่ค่ะสองจ้ะ
ใส่ถุงอีกถุงนึงนะ
ใส่ถุงอีกถุงนึงค่ะ ใส่ถุงเพิ่มอีกถุงนึง
สั่งไปจับนะคะ
จ้ะ ฮะ ธรรมดา
ไม่เราจะไปฝากไอ้แดงอะนะ
โอเคโอเค ตลาดสูงเนินเรานะคะ อันนี้คุณป้าขายแกงที่เรากินประจำหนูถ่ายทอดสด <laughs> กินประจำอร่อยมากขนมจีนก็มี ไข่ มีของมากมายเลยในตลาดเช้าเรา เดี๋ยวเรามานะเราเดินตลาดแป๊บนึง ขนมครก
เพราะว่า แม่ต้องใส่
จังโก รองเท้ามือสองอุ้ยมีแต่สวยๆเราใส่ได้ไหมเนาะ เท้ามือสองนะคะมือสอง
ดูเลยพี่รองเท้าเพิ่งมาจ้ะ
โอ้คู่เท่าไหร่ขายคู่เท่าไหร่จ๊ะ
จ๋า200ค่ะวันนี้ดีเดย์แล้วนะพี่
ไอเนี่ยไซส์อะไรนี่
อันนั้นไนกี้พี่อีคู่เนี่ยแพง300
ก็ถามว่าไซส์เอ้ย
พี่ใส่อะไรพี่ใส่เบอร์อะไร
40
ตัวนี้น่าจะได้นะพี่ลองดูก็ได้ค่ะ ตัวนี้ของ North Face ค่ะซื้อใหม่ก็7,000แล้วพี่
นะ
North Face แพงจ้ะ
เดี๋ยวขอไปกินก๋วยจั๊บก่อนเดี๋ยวกลับมายังไงเบอร์40เนาะ
จ้ะเนี่ยตัวเนี้ย200เลย
โอ้ยตุ้มหูตุ้มหูตุ้มหู
ต้มหู2คู่ร้อยพี่เป็นไมคอนค่ะไม่คัด
2 คู่ร้อย
ใช่ค่ะคัดคู่เดียวก็60พี่
ไอเล็กกว่านี้มีไหม
ตัวนั้นใช่ไหม
จ้ะ
ตะกร้ามา
พอดีมันหาย
เล็กกว่านั้นเหรอพี่
จ้ะ อุ้ยอันนี้ก็น่ารัก
สวยนะพี่ลองดู
อุ้ยน่ารักไหมน่ารักไหมคะ
พี่ชอบเป็นห่วงใช่ไหม
โอ้ย ไม่จะเอามาใส่คู่กับตัวเนี้ยมันรูนึงมันว่างอยู่ รูล่างรูล่างเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะหาให้หน่อยนะเดี๋ยวถ้าเกิดมันมาถูกใจ ทำไงอ่ะตังค์ไม่มีเนี่ย มีเท่าไหร่ก็ได้เนาะ <laughs> มีเท่าไหร่ ไม่ได้กดตังค์ น้องเขาก็เล่นดีมากมีไหมจ๊ะ
ไม่มีพี่
โอ้ยเสียดายจัง
จ้ะมีแต่เป็นแบบอย่างเงี้ย นุ่มตุ้มไปเลยจ้ะ
ฮะ มันดำไหม
ฮะไม่ดำพี่พวกนี้เป็นไมคอนจ้ะ
มันดำ เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้3 คู่ 100
3 คู่ร้อย
ก็คือแผงนี้เลยจ้ะแผงเดียว ได้มาแค่สองสาม อันนี้เป็นของแบรนด์
อยากจะได้ห่วงเนี่ย
เนี่ยแบบนี้สวย
อ๋อน่าจะสวยเข้ากับเงิน
น่ารัก ขายดีพี่เมื่อเช้าไปเป็น10 คู่แล้ว
เท่าไหร่เนี่ยเนี้ยเท่าไหร่
เท่ากันค่ะ2 คู่ 100
2 คู่ร้อย เดี๋ยวขอไปทานข้าวเดี๋ยวจะกลับมาดูอีกกับเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนรอ ปลาดุกย่างโอ้ยตลาดเช้าคึกคักมากเลยค่ะ
จ้าจ้า ไปไม่เคยนะ
ขอไปทาน ก๋วยจั๊บก่อนนะคะก๋วยจั๊บค่ะทานก๋วยจั๊บกัน
ต้องให้
เป็นไงคะเพื่อนๆก๋วยจั๊บน่าทานไหมคะมาทานก๋วยจั๊บกับเรานะคะ ตลาดเช้าเราอ่ะคึกคักมากเลยค่ะแผนให้ดูเลยค่ะตลาดเช้าที่สูงเนินนะคะ ของกินของใช้เสื้อผงเสื้อผ้าเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เชิญนะคะเพื่อนๆ